ฝนในกรุงเทพตกอย่างไม่หยุดยั้ง สิริพรยืนอยู่คนเดียว ท่ามกลางความเงียบงัน โทรศัพท์ของเธอสั่นก่อนรุ่งสาง หมายเลขโทรศัพท์ต่างประเทศปรากฏขึ้นอย่างเย็นชา ผู้ช่วยของสามีเธอกระซิบด้วยความประหม่า คุณผู้หญิง โปรดใจเย็นๆนะคะ คุณอนันต์อยู่ต่างประเทศ เขาเดินทางไปทำธุระด่วน สิริพรเริ่มรู้สึกถึงหายนะแล้ว หน้าอกของเธอรู้สึกแน่นและเจ็บปวด เธอถามว่าเขาอยู่ที่ไหน ผู้ช่วยหยุดนิ่งนานเกินไป ลอสแอนเจลิสครับ คุณผู้หญิง สิริพรหัวเราะเบาๆ เธอไม่เคยขึ้นเสียงเลย มือของเธอสั่นเทาอย่างเงียบๆแทน อนันต์เกลียดผู้หญิงที่แสดงอารมณ์อ่อนไหว เธอเรียนรู้ความเงียบตั้งแต่ยังเด็ก ชีวิตสมรสของพวกเขายาวนาน สิบสอง ปี สร้างขึ้นบนพื้นฐานของความอดทน ไม่ใช่ความรัก เธอจัดการดูแลบ้านของเขาได้อย่างไร้ที่ติ เธอเลี้ยงดูพ่อแม่ของเขาด้วยความเคารพ เธอไปวัดคนเดียวทุกวันศักดิ์สิทธิ์ อนันต์ร่ำรวยขึ้นทุกปี เธอรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นทุกฤดูกาล เช้าวันนั้น ความจริงก็เปิดเผยออกมาในที่สุด อนันต์ไม่ได้เดินทางคนเดียว เขาพาผู้หญิงอีกคนมาด้วย หญิงคนนั้นท้องแก่มากแล้ว พวกเขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอเมริกันด้วยกัน โดยใช้เงินทุนจากครอบครัวของสิริพร ผู้ช่วยขออภัยโทษ เธอได้รับคำสั่งให้ซ่อนทุกอย่าง สิริพรจ้องมองรูปถ่ายงานแต่งงาน รอยยิ้มของเธอดูแปลกไปจากเดิมแล้ว เธอจำคำสัญญาที่กระซิบเบาๆได้ จงเชื่อใจผมตลอดไป เขากล่าว วันนี้รู้สึกว่าการไว้ใจเป็นเรื่องโง่เขลา เพื่อนบ้านต่างอิจฉาชีวิตในคฤหาสน์หรูของเธอ พวกเขาไม่เคยเห็นเธอร้องไห้ในตอนกลางคืนเลย ทันใดนั้น บ้านก็รู้สึกเย็นลง แม้แต่คนรับใช้ก็ยังหลีกเลี่ยงการสบตาเธอ สิริพรไม่ได้กรีดร้อง เธอไม่ได้ล้มลงอย่าง overacting เธอเลยไปทำความสะอาดห้องครัวแทน เธอทำซุปที่อนันต์ชอบให้กิน จากนั้นก็เทลงท่อระบายน้ำ น้ำตาปนกับน้ำที่ไหลริน เธอตรวจสอบเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดินอย่างเงียบๆ มรดกของพ่อเธอยังคงอยู่โดยไม่มีใครแตะต้อง อนันต์ไม่เคยสังเกตรายละเอียดเลย เขาประเมินความสงบเยือกเย็นของเธอต่ำเกินไป ที่ลอสแอนเจลิส อนันต์ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เขาเชื่อว่าความลับจะยังคงถูกฝังไว้ต่อไป เขาเชื่อว่าภรรยาจะรอคอยอย่างเชื่อฟัง แต่ความเงียบคืออาวุธของสิริพร ความเจ็บปวดทำให้เธอมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดขึ้น หนึ่งเดือนเปลี่ยนทุกอย่างไปหมด ขณะที่เขาเปิดรับชีวิตใหม่ในต่างแดน เธอเตรียมพร้อมสำหรับการเกิดใหม่ของตนเอง คฤหาสน์มูลค่า แปดสิบสอง ล้าน เป็นการตัดสินใจที่คู่ควรกับศักดิ์ศรีของเธอ เมื่ออนันต์กลับถึงบ้านในที่สุด สิริพรเกิดที่จังหวัดนครปฐม เติบโตมาในหมู่บ้านริมคลองที่เงียบสงบ พ่อแม่ของเธอเป็นเจ้าของนาข้าว พวกเขาปลูกฝังความอดทนก่อนที่จะสอนเรื่องทะเยอทะยาน สิริพรเรียนดีเยี่ยม แต่เลือกความมั่นคงมากกว่าความฝัน เธอแต่งงานกับอนันต์ตอนอายุ ยี่สิบหก ปี อนันต์ทำงานด้านการเงินในกรุงเทพ มีความทะเยอทะยาน มีเสน่ห์และแต่งตัวดี การจับคู่ของทั้งสองต่างทำให้ทั้งสองครอบครัวพอใจ พ่อแม่ของอนันต์ความสำคัญกับการเชื่อฟัง สิริพรกล่าวได้งามเยี่ยง เธอได้ย้ายไปอยู่ในคฤหาสน์สาทร เรียนรู้กฎเกณฑ์ทางสังคมของชนชั้นสูงในกรุงเทพ พูดจาด้วยเสียงเบาในงานเลี้ยงอาหารเย็น ไม่เคยโต้แย้งอนันต์ต่อหน้าสาธารณะ ที่บ้าน เธอทำตัวเงียบๆไม่ให้เป็นที่สังเกต อนันต์เคารพความเงียบในฐานะสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี เขาชมเชยเธอต่อหน้าคนนอก ภรรยาที่สมบูรณ์แบบ เขาโอ้อวด แต่แทบจะไม่เคยสบตาเลย สิริพรบริหารพนักงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดการบัญชีอย่างรอบคอบ ไม่เคยแตะต้องอำนาจทางธุรกิจ นั่นเป็นสิทธิ์ของสามีเท่านั้น ชีวิตประจำวันของเธอเป็นไปตามตารางที่วางไว้อย่างระมัดระวัง สวดมนต์ตอนเช้าที่วัดประจำย่าน ช่วงบ่ายวางแผนงานการกุศลอย่างเงียบ ช่วงเย็นที่รออนันต์อยู่ บางครั้งเขากลับมาหลังเที่ยงคืน บางครั้งเขาก็ไม่กลับมาเลย สิริพรไม่เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับการขาดงาน สังคมกรุงเทพเตือนภรรยาที่ยอมตามใจสามี ผู้ชายเร่ร่อนภรรยาต้องอดทน เธอดูดซึมพิษนั้นเข้าไปอย่างช้าๆ หลายปีผ่านไปโดยไม่มีลูก แพทย์ไม่พบสาเหตุทันทางการเพศใด อนันต์โทษทุกขลาภทางชะตาต่อหน้า ในใจเธอโทษความเป็นผู้หญิงของตัวเอง สิริพรยอมรับความอัปยศนั้นอย่างเงียบๆ แม่ของเธอแนะนำให้เธออดทน เพื่อความสงบในครอบครัว เธอกล่าว สิริพรยิ้มอย่างเชื่อฟังอีกครั้ง เธอโอนเงินมรดกทุกเดือน สนับสนุนการลงทุนที่กำลังขยายตัว เขาไว้ใจเธอเรื่องการเงิน ในด้านอารมณ์ เธอเปรียบเสมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่ง คฤหาสน์นั้นยิ่งหรูหรามากขึ้นทุกที ชีวิตคู่ของพวกเขาเริ่มว่างเปล่ามากขึ้นทุกที สิริพรสัมผัสได้ว่าอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ แต่กิจวัตรที่ดูสงบกลับปกปิดเมฆพายุไว้ จนกระทั่งมีสายโทรศัพท์จากต่างประเทศโทรเข้ามา สิริพรรออยู่หนึ่งสัปดาห์เต็ม อนันต์ไม่เคยโทรมาสักครั้งเลย ข่าวมาถึงผ่านการกระซิบกระซาบของคนรับใช้ คนขับรถพูดจาอย่างระมัดระวังใกล้ครัว คุณอนันต์ไปพำนักต่างประเทศนานกว่าปกติ อย่างไม่มีการประกาศเหตุผลอย่างเป็นทางการ สิริพรยิ้มพลางรินชาอย่างใจเย็น ภายในมีบางสิ่งแตกหักอย่างเงียบๆ เธอไปเยี่ยมแม่ของอนันต์ทุกสัปดาห์ นำผลไม้มาถวายและโค้งคำนับด้วยความเคารพ แม่สามีของเธอหลีกเลี่ยงการสบตา ความรู้สึกผิดยังคงอบอวลอยู่ในห้องอย่างหนักหน่วง การทำบุญที่วัดนั้นรู้สึกอึดอัด บทสวดของพระสงฆ์นั้นมีความหมายคลุมเครือ สิริพรภาวนาโดยไม่มีคำพูด บ่ายวันหนึ่ง ความอัปยศได้มาเยือนอย่างเปิดเผย น้องสาวของอนันต์เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงกลางวัน บรรดาภรรยาของชนชั้นสูงมารวมตัวกันอย่างภาคภูมิใจ เสียงกระซิบเบาๆเหมือนควันพิษ โรงพยาบาลอเมริกันราคาแพง เฉพาะผู้หญิงที่พิเศษเท่านั้นที่สมควรได้ยับสัญชาติเมื่อมีลูก เสียงหัวเราะตามมาหลังจากสายตาที่สื่อความหมายบางอย่าง มือของสิริพรกำผ้าปูโต๊ะแน่นขึ้น เธออ่างแอกออกไปอย่างสุภาพ กระจกในห้องน้ำสะท้อนภาพความเข้มแข็งที่จางลง เธอทาลิปสติกอย่างระมัดระวัง ไม่มีใครหลั่งน้ำตาต่อหน้าสาธารณะ คืนนั้นอนันต์ในที่สุดก็โทรมา วิดีโอแสดงถึงไฟทางเดินในโรงพยาบาล เงาของผู้หญิงคนหนึ่งเคลื่อนผ่านไปด้านหลัง อนันต์พูดอย่างไม่ใส่ใจและเหม่อลอย อย่าคิดมากเกินไป เขากล่าว คุณควรให้ความสำคัญกับเรื่องในบ้าน สิริพรถามถึงข่าวลือเรื่องการตั้งครรภ์ ดวงตาของอนันต์แข็งกร้าวขึ้นทันที เลิกฟังเรื่องไร้สาระเสียที คุณทำให้ฉันอายที่ถามแบบนี้ สายถูกตัดไปโดยไม่กล่าวคำลา สิริพรนั่งอยู่ในความมืดมิด ชีวิตสมรสของเธอจบลงอย่างเป็นทางการในใจแล้ว ตอนนี้การทรยศหักหลังนั้นชัดเจนจนปฏิเสธไม่ได้ แต่ความอัปยศนั้นเจ็บปวดมากกว่า เขาปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับสิ่งรบกวน ความจงรักภักดีที่สะสมมาหลายปีถูกละทิ้งไปอย่างง่ายดาย สิริพรเปิดสมุดบัญชีครัวเรือนอย่างช้าๆ ตัวเลขเปิดเผยความจริงที่น่าอึดอัดใจ มรดกที่เธอได้รับใช้เป็นทุนสำหรับทุกอย่างในต่างประเทศ ตั๋วเครื่องบิน ค่ามัดจำโรงพยาบาล อพาร์ตเมนต์หรูใกล้เบเวอร์ลี่ฮิลส์ สิริพรหัวเราะเบาๆคนเดียว ไม่ใช่เพราะทำให้อารมณ์ขัน จากความจริงที่ขมขื่น เธอเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายสำหรับการจ้างคนมาทดแทนเธอ คืนนั้นเธอนอนหลับอย่างสงบ ความเจ็บปวดแปลเปลี่ยนเป็นการโฟกัสที่เย็นชา ความเงียบงันเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม แล้วจะเหลืออะไรไว้บ้าง อนันต์กลับกรุงเทพชั่วขณะสำหรับใช้ในการประชุมทางธุรกิจเท่านั้น เขาไม่ได้กลับบ้าน เลยไปพักที่โรงแรมหรูแทน สิริพรได้ยินมาจากคนขับรถ เธอขอบคุณเขาอย่างใจเย็น เย็นวันนั้น อนันต์เรียกเธอมา ร้านอาหารส่วนตัวใจกลางเมือง ผนังกระจก แสงไฟเมือง เขามาสายแล้วเหมือนเดิม ไม่ขอโทษหรืออธิบายอะไร เขาสั่งไวน์ด้วยความมั่นใจ สิริพรสั่งน้ำเปล่าอย่างเดียว อนันต์เหลือบมองด้วยสีหน้าไม่พอใจ ทำไมต้องแสดงออกอย่างโอเวอร์ขนาดนั้น สิริพรยังคงสงบนิ่ง เขาเริ่มพูดด้วยท่าทีที่ก้าวร้าว ผู้หญิงคนนี้เป็นเพียงชั่วคราว เธอไม่ได้มีความหมายอะไรในระยะยาว สิริพรรู้สึกแน่นหน้าอกเล็กน้อย เขาโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของฉัน คุณให้สิ่งนั้นกับฉันไม่ได้ ถ้อยคำเหล่านั้นเปรียบเสมือนยาพิษที่ค่อยๆออกฤทธิ์ สิริพรรู้สึกว่าศักดิ์ศรีของเธอหดตัวลง เขายื่นตัวไปข้างหน้าอย่างเย่อหยิ่ง คุณควรเข้าใจเรื่องความกตัญญู ฉันจัดหาทุกอย่าง ในที่สุดสิริพรก็พูดด้วยเสียงเบาๆ ฉันก็ให้เงินทุนเหมือนกัน ใบหน้าของอนันต์มืดมนทันที คุณคือภรรยาของฉัน เงินเป็นของครอบครัว นั่นหมายถึงฉัน เขาเย้ยหยัน สิริพรสัมผัสได้ถึงการบิดเบือนความจริงได้อย่างชัดเจน ความอดทนที่สะสมมาหลายปีทำให้ความตระหนักรู้เฉียบคมขึ้น เขาพูดเสียงเบาลง การหย่าร้างจะทำให้เรารู้สึกอับอาย คุณจะสูญเสียทุกอย่าง
สิริพรพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง อนันต์รู้สึกผ่อนคลายลงทันที เขาเชื่อว่าสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว เขาลุกขึ้นยืนอย่างมั่นใจเพื่อจะจากไป ก่อนจากไป เขาเตือนด้วยน้ำเสียงเย็นชา จงเงียบเหมือนเดิม มิเช่นนั้นก็ต้องรับผลที่ตามมา สิริพรโค้งคำนับอย่างสุภาพ เธอมองดูเขาหายตัวไปในที่สุดน้ำตาก็ไหลออกมาเพียงลำพัง ไม่ใช่เพราะความกลัว จากการถูกดูหมิ่นสติปัญญา เมื่อกลับถึงบ้าน บรรดาคนรับใช้ต่างหลีกเลี่ยงการสนทนา ข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าไฟไหม้ เพื่อนบ้านต่างยิ้มอย่างเขินอาย ภรรยาบางคนเลิกมาเยี่ยมแล้ว การปลีกตัวออกจากสังคมของสิริพรเริ่มต้นขึ้น แม้แต่คนรู้จักในวัดก็ยังตีตัวออกห่าง เรื่องครอบครัวสำคัญนะ พวกเขากระซิบกัน แม่ของเธอโทรมาด้วยความเป็นห่วง อดทนอีกหน่อยนะ เธอกล่าว สิริพรวางสายอย่างนุ่มนวล คืนนั้นเอกสารทางกฎหมายก็ปรากฏขึ้น แฟ้มเอกสารที่ซ่อนอยู่ภายในตู้เก่า ชื่อทนายความของพ่อเธอยังคงอยู่ สิริพรไม่ได้ติดต่อเขามาหลายปีแล้ว เธอมองโทรศัพท์อย่างเงียบๆ ภาพสะท้อนของเธอดูแปลกตาไปจากเดิม ภรรยาที่ไม่เชื่อฟังอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่มั่นคงกว่าได้ปรากฏขึ้น เธอโทรออกด้วยท่าทีใจเย็น ทนายความตอบอย่างสุภาพ เธอควบคุมน้ำเสียงได้ดี ฉันต้องการคำแนะนำในที่ส่วนตัว ฝนที่กระทบหน้าต่างด้านนอกแรงขึ้นนอกแรงขึ้นมากๆ จราจรในกรุงเทพดังกระหึ่มไม่หยุดหย่อน อนันต์หลับสงบในที่อื่น เชื่อว่ากระแสไฟฟ้ายังคงไม่ถูกแตะต้อง เขาไม่ทันสังเกตว่าความเงียบเริ่มเปลี่ยนไป สถานการณ์ได้บานปลายขึ้นแล้ว สิริพรพบกับทนายความอย่างเงียบๆ สำนักงานเก่าใกล้สวนลุมพินี ผนังมีกลิ่นเหมือนกระดาษเก่า รูปถ่ายของพ่อเธอถูกแขวนไว้อย่างสงบนิ่ง ความทรงจำต่างๆ พรั่งพรูออกมาอย่างไม่คาดคิด เธอหายใจลำบากอยู่ครู่หนึ่ง ทนายความพูดอย่างระมัดระวังและสุภาพ ทรัพย์สินของคุณยังคงแยกจากกัน สามีของคุณประเมินเอกสารต่ำไป ความโล่งใจปนกับความเศร้า สิริพรพยักหน้าโดยไม่ยิ้ม การกลับบ้านเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้เลยคฤหาสน์หลังนั้นเงียบสงัดราวกับไม่มีผู้คน เหล่าคนรับใช้ต่างหลีกเลี่ยงการสนทนาโดยสิ้นเชิง แม่บ้านคนหนึ่งลาออกกระทันหัน ความหวาดกลัวแพร่กระจายไปทั่วบ้าน การควบคุมของอนันต์แผ่ขยายไปถึงทุกคน สิริพรหยุดกินอาหารเป็นเวลา กว่าจะหลับได้ก็เกือบถึงรุ่งเช้า ฝันร้ายฉายซ้ำคำสาบานในงานแต่งงาน เสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงเยาะเย้ย เช้าวันหนึ่งความอับอายขายหน้าถึงขีดสุด สินค้าที่สั่งซื้อจากอเมริกามาถึง เอกสารของโรงพยาบาลที่ส่งถึงเธอ เอกสารยืนยันการชำระเงินอยู่ในซองจดหมาย ชื่อของผู้หญิงอีกคนหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน มือของสิริพรสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ สายตาของเธอพร่ามัวไปหมด เธอทรุดตัวลงข้างบันไดอย่างเงียบๆ เหล่าคนรับใช้ต่างตกใจกันชั่วครู่ จากนั้นก็หยุดนิ่งด้วยความสับสน ไม่มีใครโทรเรียกโรงพยาบาลทันที ความหวาดกลัวต่อปฏิกิริยาของอนันต์เป็นสิ่งที่ครอบงำจิตใจ สิริพรฟื้นคืนสติโดยลำพัง หินอ่อนเย็นสัมผัสกับแก้มของเธอ หัวใจของเธอรู้สึกว่างเปล่า สิบสอง ปีถูกลบล้างไปอย่างโหดร้าย เธอคลานไปที่ห้องนอนอย่างช้าๆ เธอปิดประตูและล็อกไว้ด้านหลัง ในที่สุดเธอก็กรีดร้องใส่หมอน ความเจ็บปวดของสัตว์ที่ไร้เสียง สิ้นหวังและรุนแรง เวลาผ่านไปโดยไม่ทันรู้ตัว โทรศัพท์สั่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่มีคนรับสาย อนันต์ไม่ได้โทรมาเลยสักครั้ง การรับรู้เช่นนั้นได้ทำลายความหวังที่เหลืออยู่จนหมด สิริพรจ้องมองเพดานอย่างเหม่อลอย ความคิดที่จะหายตัวไปก็เริ่มผุดขึ้น ไม่ใช่ความตาย แค่ลบมันไปเท่านั้น เธอนึกภาพคลองในหมู่บ้านขึ้นมาอีกครั้ง อาหารเรียบง่าย รอยยิ้มที่จริงใจ ร่างกายของเธอสั่นอย่างรุนแรง ความล่มสลายทางอารมณ์ได้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว แต่ภายใต้ความแตกสลายนั้น ความกระจ่างก็ได้ก่อตัวขึ้น เธอจงใจเช็ดน้ำตา ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น มองตรงเข้าไปในกระจก เรื่องนี้จะจบลง เธอกระซิบ สิริพรกลับมาใช้ชีวิตประจำวันอย่างสงบเงียบ พนักงานสังเกตเห็นความสงบเยือกเย็นที่ผิดปกติ เธอยิ้มมากขึ้น พูดเบาลง เคลื่อนไหวช้าลง ความเจ็บปวดซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีที่อ่อนโยน เธอเข้าร่วมงานสังสรรค์ในครอบครัวอย่างเชื่อฟัง ก้มตัวลงลึกกว่าเดิม แม่ของอนันต์ดูผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด เก่งมาก เธอกล่าว สิริพรรับฟังคำพูดเหล่านั้นโดยไม่พูดอะไร อนันต์ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศ บางครั้งก็มีข้อความส่งมาอย่างเย็นชา จัดการเรื่องภายในบ้าน โอนเงินตามกำหนดเวลา สิริพรให้ความร่วมมือโดยไม่โต้แย้ง แต่ปริมาณมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เธอติดตามทุกอย่างเป็นการส่วนตัว ใบเสร็จรับเงินถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เหล่าคนรับใช้กลายเป็นพยานโดยไม่รู้ตัว เธอทำอาหารให้พระภิกษุทุกสัปดาห์ เพื่อนบ้านต่างชื่นชมความศรัทธาที่กลับมาใหม่อีกครั้ง ภรรยาที่ใจเย็นเหลือเกิน พวกเขาพูด สิริพรอดทนรับคำชมอย่างเงียบๆ ในเวลากลางคืน เธอศึกษาเอกสารต่างๆ กฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สิน ข้อกำหนดเรื่องกรรมสิทธิ์ วงเงินการโอนเงินระหว่างประเทศ เธอเรียนรู้อย่างอดทนและละเอียดถี่ถ้วน ทนายความของเธอให้คำแนะนำอย่างรอบคอบ ห้ามขยับตัวกระทันหัน เขาเตือน สิริพรเข้าใจเป็นอย่างดี ความเงียบกลายเป็นเกราะของเธอ อนันต์กลับมาอีกครั้งในช่วงสั้นๆ คราวนี้ดูท่าทางเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด เขาแทบไม่ได้มองเธอด้วยซ้ำ คุณประพฤติตัวเหมาะสมแล้ว เขากล่าว สิริพรพยักหน้าด้วยความเคารพ ในใจนั้นความไม่พอใจค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง อนันต์กลับไปอีกครั้งด้วยความมั่นใจ เชื่อว่าการเชื่อฟังได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์แล้ว คฤหาสน์หลังนี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงที่พักชั่วคราว เหมือนยืมพื้นที่มาใช้ สิริพรแอบไปเยี่ยมหมู่บ้าน นั่งอยู่ข้างๆพ่อแม่ที่อายุมากขึ้น กินข้าวธรรมดาอย่างเงียบๆ กำลังกายค่อยๆกลับคืนมา บางครั้งเธอร้องไห้อยู่คนเดียว แต่ก็ไม่เคยล้มลงอีกต่อไป ความอดทนของเธอค่อยๆพัฒนาเป็นความมุ่งมั่น การรอคอยกลายเป็นกลยุทธ์ไม่ใช่ความสิ้นหวัง เธอจดบันทึกวันที่อย่างละเอียดถี่ถ้วน เหลือเวลาอีกหนึ่งเดือน อนันต์เตรียมการเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศของลูก สิริพรเตรียมตัวที่จะจากไปอย่างเงียบๆ ความจริงปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดคิด ผ่านทางลูกพี่น้องของอนันต์ เธอทำงานในหน่วยงานบริการด้านการเข้าเมือง พวกเขาพบกันในงานศพของญาติ เสียงกระซิบดังไปที่นั่นด้วยความเคารพ รู้หรือยัง ลูกพี่น้องถาม สิริพรส่ายหัวอย่างใจเย็น ลูกพี่น้องลังเลอยู่ครู่ก่อนจะพูดว่า เด็กคนนี้ไม่ได้ไปอเมริกา ดวงตาของสิริพรค่อยๆเงยขึ้น ลูกพี่น้องลดเสียงลงอย่างละอาย ผู้หญิงคนนั้นคลอดลูกแล้ว เมื่อสองสัปดาห์ก่อน หัวใจของสิริพรเต้นผิดจังหวะด้วยความเจ็บปวด ลูกพี่น้องพูดต่ออย่างประหม่า เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเขา ความเงียบกลืนกินเสียงรอบข้างไปหมด เสียงระฆังวัดดังแว่วมาแต่ไกล สิริพรควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ ลูกพี่น้องอธิบายอย่างละเอียด
มีการร้องขอตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างลับๆ อนันต์สงสัยเรื่องวันที่เป็นการส่วนตัว ผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมานั้นชัดเจนและน่าตกใจอย่างยิ่ง เด็กคนนั้นควรอยู่ที่อื่น ผู้หญิงคนนั้นทำการบิดเบือนลำดับเวลา แผนการให้สัญชาติล่มสลายในทันที อนันต์ตกใจมากขณะอยู่ต่างประเทศ เงินหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ ความเสี่ยงทางกฎหมายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาขอร้องให้ครอบครัวเข้ามาแทรกแซง สั่งให้เงียบอย่างเด็ดขาด ข่มขู่ทุกคนที่เปิดเผยความจริง
สิริพรฟังโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆ ลูกพี่ลูกน้องดูโล่งใจที่สารภาพออกมา คุณสมควรที่จะรู้เรื่องนี้ เธอกล่าว สิริพรโค้งคำนับด้วยความขอบคุณ เธอกลับบ้านอย่างเงียบๆ เอกสารต่างๆเรียงตัวกันอย่างมีความหมายโดยไม่คาดคิด ความเย่อหยิ่งของอนันต์ทำให้เขาประมาท เขารีบลงนามมอบอำนาจไปก่อนหน้านี้ ไว้ใจภรรยาที่เชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ ขณะนี้สิริพรมีอำนาจต่อรองมากขึ้น ด้านการเงิน ด้านกฎหมาย ด้านอารมณ์ เธอยังไม่ยิ้ม ความยุติธรรมยังคงต้องการความอดทน คืนนั้น อนันต์โทรมาด้วยความตื่นตระหนก เสียงสั่นผิดปกติ เขาเรียกร้องว่า โอนเงินฉุกเฉินมา สิริพรหยุดพูดไปครู่หนึ่งโดยเจตนา เกิดอะไรขึ้นหรอ เธอถามเบาๆ อนันต์ตะคอกด้วยความโกรธ ลงมือทำเลย สิริพรตอบตกลงอย่างใจเย็น แต่ไม่ได้โอนเงินอะไรเลย แต่เธอกลับดำเนินการลงประกาศขายให้เสร็จสิ้นแทน การประเมินราคาคฤหาสน์หรูสำเร็จแล้ว แปดสิบสองจุดห้า ล้านบาท ความสนใจของตลาดพุ่งสูงขึ้นทันที คืนนั้นสิริพรนอนหลับอย่างสงบ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี วิวของคฤหาสน์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ป้ายขายปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ อนันต์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยขณะอยู่ต่างประเทศ สิริพรเซ็นเอกสารด้วยความมั่นใจ ผู้ซื้อมาถึงอย่างเงียบๆและจริงจัง ครอบครัวที่มีชื่อเสียงหลายครอบครัวแสดงความสนใจ สิริพรแต่งกายเรียบง่ายและดูเป็นมืออาชีพ ไม่ใช่ภรรยาที่เอาไว้ประดับอีกต่อไปแล้ว เธอเจรจาโดยปราศจากอารมณ์ความรู้สึก ทนายความจัดการขอบเขตทางกฎหมายได้อย่างราบรื่น สามารถตรวจสอบที่มาของเงินได้อย่างชัดเจนว่าเป็นชื่อของเธอ อนันต์โทรมาซ้ำๆ ข้อความเริ่มรุนแรงขึ้น ทำไมไม่โอนเงินล่ะ ตอบกลับทันที สิริพรตอบสุภาพแต่ใช้เวลาไปสักระยะ ผมกำลังจัดการเรื่องต่างๆอยู่ เขารู้สึกตนเองสูญเสียการควบคุม รีบเดินทางกลับกรุงเทพอย่างด่วน มาถึงคฤหาสน์ด้วยความโกรธจัด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่อนุญาตให้เขาเข้าไป มีการยื่นคำแนะนำใหม่เรียบร้อยแล้ว อนันต์ตะโกนเสียงดังในที่สาธารณะ เพื่อนบ้านต่างเฝ้ามองดูอย่างเงียบๆ สิริพรมองจากหน้าต่าง หัวใจมั่นคง ใบหน้าสงบ อนันต์บังคับให้มีการประชุมในวันถัดมา สำนักงานทนายความส่วนตัวใจกลางเมือง เขาต่อว่าเธอเสียงดัง คุณเสียสติไปแล้วหรือไง
สิริพรพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ฉันปกป้องทรัพย์สินของฉัน อนันต์เยาะเย้ยอย่างเย่อหยิ่ง คุณต้องเชื่อฟังฉัน ทนายความเลื่อนเอกสารไปข้างหน้า ข้อกำหนดเกี่ยวกับการรับมรดกถูกเน้นย้ำไว้อย่างชัดเจน หนังสือมอบอำนาจถูกเพิกถอนอย่างเป็นทางการแล้ว เสียงของอนันต์สั่นเครือเล็กน้อย ความเย่อหยิ่งของเขาเริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด สิริพรกล่าวต่ออย่างใจเย็น คุณขู่ว่าจะมีผลตามมา นี่เป็นของฉัน เขาลุกขึ้นอย่างกระทันหัน ตัวสั่นเทา เขาพูดเสียงกระซิบ คุณทำลายฉัน สิริพรสบตาเขาอย่างแน่วแน่ คุณทำลายตัวเองแล้ว อนันต์เดินจากไปอย่างอับอายขายหน้าพูดไม่ออก เย็นวันนั้นคฤหาสน์หลังนั้นก็ถูกขายอย่างเป็นทางการ โอนเงินเรียบร้อยแล้วทันที สิริพรเก็บข้าวของจำเป็นอย่างเงียบๆ เหล่าคนใช้ก้มคำนับด้วยความเคารพ บางคนร้องไห้เบาๆ สิริพรกล่าวขอบคุณทุกคนเป็นการส่วนตัว เธอจากไปโดยไม่บอกกล่าว อนันต์มาถึงช้าเกินไป เขาพบกับห้องโถงที่ว่างเปล่า เหลือเพียงเสียงสะท้อนเท่านั้น สิริพรย้ายไปอยู่เชียงรายอย่างเงียบๆ บ้านเล็กๆ ใกล้ไร่ทา หมอกยามเช้ามาแทนที่เสียงรบกวนของเมือง เธอตื่นนอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน ปรุงอาหารง่ายๆ อย่างสงบสุข พ่อแม่ของเธอมาเยี่ยมบ่อยๆ เสียงหัวเราะค่อยๆ กลับมาอีกครั้ง ไม่ดังมากแต่จริงใจ การล่มสลายของอนันต์เกิดขึ้นต่อหน้าสาธารณะ หุ้นส่วนทางธุรกิจถอนความไว้วางใจ ตามมาด้วยการฟ้องร้องดำเนินคดีเนื่องจากได้รับผลกระทบทางการเงิน หญิงสาวอเมริกันนั้นหายไปอย่างสิ้นเชิง หนี้สินยังคงเป็นปัญหาที่เจ็บปวดอยู่ดี อนันต์ย้ายกลับมาอยู่กับแม่ของเขา ความภาคภูมิใจแปลเปลี่ยนเป็นความขุ่นเคือง ตอนนี้สังคมกรุงเทพซุบซิบกันอย่างโหดร้าย ปากเดียวกันที่เคยสรรเสริญเขานั้น สิริพรได้ยินข่าวมาจากที่ไกลๆ โดยไม่มีความพึงพอใจหรือการแก้แค้น บ่ายวันหนึ่ง อนันต์ก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด แก่ขึ้น ผอมลง พ่ายแพ้แล้ว เขายืนอยู่หน้าประตูบ้านของเธออย่างเงียบๆ สิริพรไม่ได้วิ่งไปข้างหน้า เธอรินชาอย่างใจเย็น เชิญเขาเข้ามาข้างในอย่างสุภาพ พวกเขานั่งหันหน้าเข้าหากัน ความเงียบนั้นสื่อความหมายได้ดังกว่าความโกรธ ในที่สุด อนันต์ก็ก้มศีรษะลง ผมประเมินคุณต่ำเกินไป เขายอมรับ สิริพรฟังโดยไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆ ผมสูญเสียทุกอย่าง เขากล่าวต่อ เธอพยักหน้าเบาๆหนึ่งครั้ง คุณเป็นคนเลือกเองนี่นา เธอตอบไปอย่างเรียบง่าย ไม่มีการกล่าวคำดูหมิ่นใดๆตามมา ไม่มีการกล่าวสุนทรพจน์ใดๆแสดงความยินดี เหลือเพียงความจริงอันสงบนิ่งเท่านั้น อนันต์ขอความช่วยเหลืออย่างเงียบๆ สิริพรหยุดคิดไปครู่หนึ่ง เธอกล่าวว่า ฉันให้อภัยคุณแล้ว แต่ฉันไม่กลับไป ไหล่ของเขาทรุดตัวลงอย่างสิ้นเชิง น้ำตาไหลรินไร้ความงามศิลป์ใดๆ สิริพรไม่ปลอบโยนเขา เธอลุกขึ้นและเปิดประตู อนันต์เดินจากไปอย่างช้าๆ ด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง สิริพรเฝ้ามองทุ่งชาที่พลิ้วไหว สายลมพัดพาเอาความหอมของอิสรภาพมาด้วย ความยุติธรรมไม่ได้ตะโกนหรือลงโทษ มันมาถึงอย่างเงียบๆ สมควรแล้ว คืนนั้นเธอนอนหลับอย่างสงบ โดยปราศจากความกลัว โดยปราศจากความเงียบที่บังคับให้เธอต้องทนรับ